เน็ตไอดอลสุดเซ็กซี่คนนี้ทำให้คนหลายคนช็อกมาแล้วเพราะเคยถูกปล่อยภาพหลุดที่ตัวเองอ้วนท้วม
ใช
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแฟบจริงๆ
่
ครับ
นะฮะ
แซ่บขนาดไหนคงอยากเห็นตัวจริงกันแล้วนะคะ ขอต้อนรับน้องอลิสค่ะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอลิสโอ้เชิญเลยลูกเชิญเลย
โอ้ยพูดเหมือนแบบพวกการ์ตูนญี่ปุ่นอะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ
แซ่บมาก
อาริกาโต
กำลังงงอยู่กำลังอึ้งอยู่ นี่
แซ่บมากอะ
คนเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้ให้ดูภาพ before หน่อยดีกว่านะครับทุกๆท่านก่อนหน้านี้ประมาณปีหนึ่งได้แล้วใช่ไหม
โอ
คือตอนนั้นเนี่ยมีการถ่ายภาพแคบ
้
ครับ
ปรากฏว่าคนไปเห็นภาพกว้างเขาก็เลยตกใจตอนนั้นมันเสีย self เยอะมากอลิส
เสีย self มากค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะตอนนั้น
เออ
ตอนนั้นก็แบบเสียใจ
ค่ะ
ไม่อยากออกไปไหนเลย
เห็นว่าถึงขั้นปิด Facebook ทุกอย่าง เพราะตอนนั้นทำไมอายเหรอคะ หรือว่ายังไง
คือมันเหมือนแบบมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็มีกระแสแบบลบมากๆเลย ก็เลยแบบเสียใจค่ะ
ค่ะ อือ
ครับ
ยอมเสียใจมาก
หือ เพราะว่าจากภาพที่เราเห็นเนี่ย
คือ
ตอนที่เราอ้วนๆนี่เราหนักเท่าไหร่อะคะ
อืม
หนัก หกสิบห้า ค่ะ
หกสิบห้า
โอ้หกสิบห้าคือตอนนั้นเนี่ยตอนที่เราถ่ายเราก็ใช้มุมกล้องหลอกเอาใช่ไหมฮะให้มันดูแบบผอมใช่ไหมอะไร
ใช่ค่ะ เป็นมุมกล้องค่ะ
อือหือ
กับกล้องฟุ้งฟิ้งอะไรแบบนี้
อืม
อ๋อ ก็เลยทำให้ดูสวย
ค่ะ
คือหนัก หกสิบห้า แล้วคุณเจ คุณเชน คือมาชวนลดน้ำหนัก
อืม
แล้วลดได้ทั้งหมด เจ็ดกิโลใช่ไหมคะ
ตอนนั้นลดได้เจ็ดกิโล
นั้นต้องบอกกันว่าก่อนหน้าที่เราจะให้น้องเขาลดเนี่ยเราเคย ตอนนั้นที่มาออกรายการพี่วูดดี้ตอนนั้นผมเคยลดด้วยตัวเองทีหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วคือเราเห็นข่าวเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยชีวิตนี้เนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยเจอ
อือหือ ค่ะ
คนที่แบบว่าอ้วนแล้วโดนด่าทั้งประเทศ
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบแล้วน้องเขาจะใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยคิดว่าเราเคยลดได้แล้วนะครับเพราะตอนนั้นผมมีพุงด้วยตอนแรกๆเนี่ยแล้วก็
อือหืออือหือ
อ่า
ก็เลยคิดว่าผมน่าจะช่วยน้องเขาลดได้
ค่ะ
ครับ
นะแต่ว่าตอนนั้นเราก็นึกถึงหลายๆเรื่องเลยเรื่องแรงจูงใจด้วยเรื่องแบบว่าน้องเข้ามาอยู่กับเราเนี่ยเขาอาจจะเสียโอกาสเรื่องงานต่างๆอะไร
ครับ
อือหือ
เงี้ยก็เลยคิดว่าสิบโลล้านน่าจะดีที่สุด
ตอนนั้นใช้เวลานานขนาดไหนอลิส
สิบโลแล้ว
ประมาณเดือนหนึ่งอะฮะ
ตอนนั้น
ยี่สิบสองวันนะ
ใช่ค่ะ ยี่สิบ
แค่
ยี่สิบ
สอง
ยี่สิบสองวันได้เจ็ด
สองวัน
ค่ะ
กิโล
ใช่แต่น้องเขาขยันมากฮะ
ล่าสุดหนักเท่าไหร่คะ ลองบอกคุณผู้ชมหน่อยสิ
สี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ดกิโล
สี่สิบเจ็ด จากหกสิบห้ากรัมคุณผู้ชม
ครับ
นะฮะ อ่าเชนจ้างลดได้เจ็ดกิโลล่าสุดนี่เหลือแค่สี่สิบเจ็ดกิโลกรัมเท่านั้น
ก็เท่ากับลดทั้งหมดนี่สิบแปดกิโล
สิบแปดกิโล
ใช่แล้ว
โอ้โห สุดยอด
นะ
ครับ
อ่ะ
อามาโดดูแลด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็คือตอนที่เอ่อช่วงช่วง ยี่สิบสอง วันแรกเนี่ยคือน้องเขาก็ได้ลองทานด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าน้องเขาจะชอบมากชอบตัว
สีส้ม Amado S
ตัวกล่องส้ม ตัว Amado S ฮะเอ่อตัว
ครับ
ค่ะ
กล่องส้มเนี่ยคือหลักของมันก็คือมันจะทำให้เอ่อขับถ่ายตรงเวลา
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้ตะกละน้อยลงกินจุ
อือหือ
อ่า
อือ
น้อยลงเพราะ
อืม
หือ
ว่าน้องเขาจะเป็นเอ่ออารมณ์แบบมี cheat meal เยอะอะ
ใช่ชอบ
ครับ
เออชอบ
กินของหวาน
ชอบกินของหวานเลยแต่ตัวนี้มันจะมีอินูลินทำให้เราอะเหมือนแบบไม่ตะกละ
ครับ
แล้วก็
ไม่อยากทานของหวาน
ใช่ แล้วก็รวมถึงที่ตัวจะเป็นไฟเบอร์
ครับ
ค่ะ
ไฟเบอร์นี่จะเป็นแบบว่าเป็นผักเลยฮะคือเปรียบเทียบได้ผักเหมือน
ฮะ
สามร้อยห้าสิบ กรัมอ่ะ
ครับ
คือเหมือนตะกร้าหนึ่งฮะ พอทานแล้วมัน
ครับ
อืม
ก็จะแบบว่าขับถ่ายพวกเออของตกค้างออก
อืม
คือพอทานสองตัวนี้คู่กันเนี่ย มันก็เลยจะเอ่อเห็นผลอย่างที่น้องเขาทานเขาประมาณ แปด เดือนเนาะทานต่อเนื่องมา
โอ้โห
เอ่อทานต่อเนื่องมาแปดเดือนค่ะ
แปด แปดเดือน
ครับ
อืม
ใช่ครับ แปด
แปด
ค่ะ
เดือนใช่แล้ว
เดือน
อ่ะน่าสนใจแล้ว
อืม
แปด
กินกิน
ครับ
กิโล
ไม่ยากกินไม่ยาก
กินไม่ยากฮะอันนี้ง่ายมากเนาะ
มันชื่อชื่อตัวไหนนะครับชื่อตัว
ครับมีตัว Amado S เนี่ยจะเป็นแคปซูล แล้วก็ Amado Fiber เนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นเอ่อผักผลไม้สีม่วงบดนะฮะ
ครับ
คือมันก็จะชงแล้วก็ดื่มก่อนนอน
ครับ
พอลดลดน้ำหนักได้ขนาดเนี้ย
ค่ะ
ทีเนี้ยคนเข้ามาว่ายังไงกันบ้าง
เออ
ส่วนใหญ่เป็นเหมือนเป็นกำลังใจให้คนอื่นนะคะว่า
ครับ
อืม
โอ้โหขนาดอลิสทำได้ ส่วนใหญ่มีแฟนคลับแบบเขาก็จะบอกว่าแบบเห็นที่อลิสเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยทำให้เขาอยากลดน้ำหนักตามเลยอะไร
ก็เลยกลายเป็นไอดอลของสาวๆไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับอ่าแล้วเช้านี้ขอบคุณเชนด้วยนะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอ
ขอบคุณนะคะ
คุณเชนครับ
ครับ
ลิสครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ตื่นมาคุย